สวัสดีครับ
สวัสดีครับเด็กสแกนหุ้นหายไปหลายวันเลยครับไปทำอะไรมาครับ
ไปสอบมาครับ
โอ้แล้วสอบเสร็จหรือยังครับเนี่ย
สอบเสร็จแล้วครับ
โอ้สอบเสร็จแล้วมีเวลามาส่องหุ้นดูหุ้นกันอีกแล้วเนาะ
ครับ
วันนี้ส่องอะไรครับ
SETIndex ครับ
อืมทำไมถึงดู SETIndex ล่ะครับวันนี้
เพราะว่าจบไตรมาสที่สามแล้วครับ และเป็นวันสิ้นเดือนด้วยครับ
ครับแล้วส่องแล้วเป็นยังไงครับเห็นอะไรบ้างครับ
คาดว่า SETIndex น่าจะย่อตัวลงมาที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ จุดนะครับ
ครับ
เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังลงอยู่ อาร์ เอส ไอ ก็ยังแบบลงอยู่ครับ
ครับ เอ็ม เอ ซี ดี ลักษณะนี้คือมันมันมันหมายความว่าไงมันบ่งบอกถึงอะไรครับ
บอกว่ายังลงอยู่ครับ
ยังลงอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
อืมแล้ว อาร์ เอส ไอ ล่ะครับ
อาร์ เอส ไอ ก็ยังลงอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้อยู่ต่ำกว่า ห้าสิบ แล้วครับ ก็น่าจะกลับมาขึ้นได้ แต่ว่าน่าจะลงไปนิดนึงตามอย่างตรงเนี้ยครับ
ครับ
น่าจะลงไปถึงประมาณ สามสิบ กว่าประมาณนี้ครับ
ตัว อาร์ เอส ไอ อะเหรอครับ
ครับแล้วก็จะกลับมาขึ้นแบบตรงนี้ครับ
อ๋อแสดงว่า SETIndex ก็ยังจะมีการย่อตัว
คาดว่าอย่างนั้นครับ
จะย่อลงมาถึงเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ที่บอกไป
พันห้าร้อยเก้าสิบครับ
พันห้าร้อยเก้าสิบ แล้วไอ้ตรงไอ้ตรงเนี้ยแหละสีเขียวๆไอ้เส้นอะไรเนี่ยครับ
เส้น สี่สิบเก้า วันครับ
เห็นมันมีไส้มันมาเทสตรงเนี้ยมันมันรับไม่อยู่เหรอครับเอาไม่อยู่เหรอ
ยังรับอยู่อยู่นะครับตอนนี้
อืมแต่ว่ายังไงก็จะลงไปเทสที่
น่าจะอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าตรง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ก็ทำไส้ไว้เหมือนกันครับ
อืมแล้วหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบคิดว่ารับไหวไหมครับเอาอยู่ไหม
ภายในสัปดาห์หน้าน่าจะยังไหวอยู่ครับ
อืมแล้วหลังจากนั้นจะเป็นยังไงต่อครับคาดคาดการคาดคาดว่าจะเป็นยังไง
ถ้ารับอยู่ก็น่าจะกลับมาขึ้น แต่ว่าถ้ารับไม่อยู่ก็น่าจะมายืนที่ประมาณ พันห้าร้อย กว่าจุด พันห้าร้อยห้าสิบ พันห้าร้อยหกสิบ ครับ
อืมแต่ขอก็ไม่น่าจะต้องลงไปถึงตรงนู้นเนาะ
ครับ
เราให้มันขึ้นดีกว่านะครับใช่ไหมครับอืมครับ
ครับ วันนี้เด็กสแกนหุ้นขอจบการส่องเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้พี่ๆโชคดีในการลงทุนนะครับ